สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะ ลากบันไดไปครับ ทำไงนี่ ลากไปเลยบอกพี่
หมุนได้ไหม
อ๋อดันไปเลย ได้อยู่ ไม่หักหรอก <laughs> แข็งแรง เอาไป เรา
เอาพี่ไปนู่นเลย
มีแบตไหมนี่
นี่แต่สตาร์ทติดหรือเปล่าแค่นั้น
มีแต่ดันกระตุกแล้วนี่
ติดมันไม่ได้ใช้อะไรแล้ว
เออเคย ไม่มีอะไรเลย
ใช่หรอ
โอ้ ไม่มีแบต
เอาไปด้าน
ไม่มีแบต ไม่มีแบต ถอยไปเลย ถอยไปเลย คุณปู่ไง ยังสตาร์ทอ่ะ สลักแค่สองอันเองไม่ใช่บอก นี่มันไม่น่าหายไปไหนหรอ
มันอยู่ตรงที่ยกมาอะไรเชือก
ได้มาไหม
ไปดูสิ
โอ้คุณช่วยได้ขาใหม่อีกแล้ว
สีเดิมเลย
กี่วันนี้ไอ้บอกเอาสีแดง
ไม่กล้าใส่
ทำไม มัน
แดงจัด
อะไรเท่หรอ นู่นให้เทว่ะโอ้หวังเต้เต้ ก็มองกรีดกรีดเลย แล้วพี่ก็ใส่ไอ้กางเกงขาสั้นสีแดงพี่ด้วยโอ้เข้ากันเลยเสื้อสีแดง
ยกตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
นี่แหละ
มันพิงอะไรนี่แหละผมหาหลายรอบแล้วเนี่ย
นี่ไง
ไม่ใช่นั่นเหล็ก
พี่จะยกออกยังไงก็มันเป็นของไอ้นี่
เออว่ะ
ทรงพลัง
ไหว
นี่หรือเปล่าเป็นน็อตหรือเปล่านี่ ฮะ
ไม่ได้ถอดได้
ไม่รู้เอาไปสอดดู
จะเทียบดู
มันไม่หัก
ไม่เอาเทียบแล้วเอาไปซื้อ
โอ้ดูเบิ้ลรถอะ
ใครขับ ทางกาตี
<laughs> ไอ้เบิ้ลก็ไม่เบิ้ลค้างไว้นะ เบิ้ลวื้นวื้นบู
ดูดินนท์
มันต้องมีนะ แถวนี้ไม่มีหรอกอันนี้เพิ่งย้ายมาใหม่ ถ้ามีก็มีอยู่ตรงแถวนี้แหละนี่ เพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ย้าย ไม่มีหรอกในชั้นเนี่ย หรือว่าอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใครเป็นคนถอด
ไม่รู้ พวกพี่ตาลมั้ง โอ้ถอดเป็น ปีหนึ่งแล้วเนาะ หาไงเจอเนี่ย อยู่กับรถหรือเปล่า
แค่เขาเอาไปตัดต่อทำอะไรหมด
นั่นแหละ
สิหาจังไดจังได
เดี๋ยวลองไปหาดูตรงนี้ เผื่อมี ไม่มี หาไม่เจอเลยครับ
ไปเอาไปเนาะ
ไปด้วยกันวะ
ร้านเจอนี้
ต้องพี่ก็ต้องวัดแล้ว ว่ามันขนาดเท่าไหร่
ตลาด
ถ้าเราไม่ได้
ถ้าการเฮ็ดหนังโหลด
จะ
จะใส่บันไดครับ
หางครับ
ตลับเมตร อยู่ไหนวะพี่ มีแต่นี้ป่ะ โอ้เบิ้ลอยู่ได้
นี่ยกมาเทียบถูกต้อง น่าจะได้
อ่ะ
แล้วแกเล่นตลก
ได้เลย พอดีเป๊ะ
เออตรงนั้นไว้ใส่ตรงนั้นเลย
แล้วพี่จะทำตลก
ได้
เชื่อมเลยเชื่อมไปเลยเนาะ หาอะไรมาเชื่อม
แล้วก็เชื่อมปิดสองข้างไว้เลยเนาะ
ไม่ก็ฝั่งนั้นมีรูไม่ใช่ป่ะพี่
มีมันสลักเลย
ไม่มีตัว เชื่อมไว้ก็ได้
วัดตรงนี้
ไหนพี่ลองใส่ตัวนี้ดู
วัดแล้ว
จะได้เอาไปเทียบ
ให้มันออกมาประมาณนี้
เอาต้องมาแจกด้วยเหรอ
โอ้พอดี
นี่ให้ปันนี้ให้
ใหญ่กว่านี้นิดนึง
ต้องใหญ่กว่าหน่อยนึง รวมหน่อยก็ได้
พอดีเลยรวมเลย
ใส่ง่าย รวมๆแล้วใส่ง่าย
เออหน่อย
ขนาดเท่าไหร่
อันนี้ต้องออก
ออก
ไปเท่าไหร่
ประมาณนั้นประมาณ2 เซน
2 เซน
3
ขี่ไม่ได้ครับ
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
สี่
นี่
4
ไปซื้อสลักก่อนครับ
74 75อันนี้ก็ดี